ไป let's go <laughs> ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
แล้วครับ
อ่า
หน่อยครับ ยากครับ
เอาเลยครับ
เที่ยว เที่ยวตลอดครับ
อ๋อก็มีมีมีบางคนขึ้นมาดูวิวเดียวก็มีใช่ไหมครับ
ครับเขาขึ้นมาดูวิวเฉยครับ
อ๋อ
ไปรับตีห้า
อืม ถึงแล้วอ่า ดูกันนะครับเบอร์โทรก็มี ชมพูดูทะเลหมอกแอดไล่ภูค้อ ไล่ประโจครับ ช่วยโจนี่ เดี๋ยวบรรยากาศบ่ายๆไปดูก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ ด้านหลังก็เป็นป่าชุมชนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางนี้กันครับ ก็คนที่ขึ้นมาก็นี่ครับมีที่ นั่งชิวๆนี่ ไร่ลุงน้ำนู่นอยู่นู่นนะครับ นี่อ่านะครับ ไป อากาศร้อนครับฝนไม่ตกผู้ช่วยโจบอกว่าฝนไม่ตกมาสองวันละ เนี่ย ก็ไป ก็ใครจะมาก็เบอร์นั่นเลยครับเบอร์ตามที่ผมถ่ายให้ดูเลย ครับ เนี่ย เนี่ย นี่แหละครับ สิ่งที่ผมตามหา ดูครับเดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้ฝนตกนะพรุ่งนี้เจอหมอก แต่อย่าอย่าไปคาดหวังครับถ้าไม่ไม่คาดหวังก็ไม่ต้องเสียใจ <laughs> นี่ นะ ครับ นี่ครับ พื้นที่ลานกลางเต็นท์กลางนี่เลย กว้างขวาง อ่ะ เราไปดู นี่ครับ อันนี้ คูโบต้า แก่งแข็ง ไม่เกรงใจใคร นี่ อันนี้ก็ ที่พัก ของ ช่วยโจ นี่ นะครับ อืม โอเคมีน้องแมวด้วย น้องแมวด้วยอ่า ใครมาจะขโมยกลับนะครับ ผู้ช่วยโจบอกว่าเอาไว้จับงู
มาจับหนู
ไว้จับหนู นะไม่ต้องแอบขโมยกลับไปล่ะถืออาหารมาได้ นะโอเค ห้องนงห้องน้ำก็มีพร้อมนะครับ ครับ ผู้ช่วยโจฝากบอกมานะครับบอกว่า อ่าตอนนี้น้ำเนิ้มก็มีใช้แบบ โอเคแล้วล่ะครับ แต่ก็ถ้าประหยัดได้ก็ประหยัดกันหน่อย นะครับ นี่ ครับ อันนี้ล็อกเดี๋ยวขอรอเขามาไขกันครับ นี่ลมเย็นเริ่มมาแล้วเดี๋ยว ผมลุ้นเลยนะลุ้น ลุ้นขอให้คืนนี้ฝนตก
ถ้าฝนตกออกกำลังกายสุดยอดครับ
ใช่
ฝนตก นี่นะ
ผม ผมแอบ แอบมัดมือชก ผู้ช่วยโจแล้วบอกว่า เดี๋ยววันไหนเกษียณตัวเองมาแอบมาอยู่ด้วยสักเดือน
ได้ครับ
<laughs> เนี่ย
มาอยู่ได้จริงเหรอ
เออเนี่ย เนี่ย
มาอยู่ได้จริง
ใช่ มาลองก่อน
มาลองก่อน
มาลองก่อนแล้วค่อยว่ากัน โอเค
ทดสอบได้
อ่า <laughs> บอกบอกมาเลยมาเลย มาช่วยกันทำมาช่วยกันทำหากินด้วย <laughs> โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูช่วงเย็นๆแล้วกัน